ก็พอเรามาถึงInternational Airport ที่1นะครับ ก็ให้มาที่ชั้น1ครับ gate 2ประตูที่2นะครับ ก็จะเจอป้ายเลยว่า Free Shuttle Bus ไป Mitsui Outlet Park นะครับ เราจะออกทุกๆ 20 นาที นะครับ นี่อันนี้มาแล้ว กำลังจะชิมแล้วว่ารสชาติแม่งเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว เราลองมาดูกันแล้วกันนะ ก็ รสชาติจางๆที่หายเลย รสชาติจืดที่หายเลย แต่ไข่มุกมัน ดึงออก brown sugar ไม่ใช่ brown sugar หรอกไม่จริงๆแบบออกนิดๆก็โอเคอยู่สำหรับไข่มุกนะ แต่ชานะ โคตรบางอะ คนประเทศนี้ น่าจะไม่ชอบกินหวาน ของเราแบบว่าติดรสหวาน เยอะไปหน่อยนิดมั้ง เขาถึงดูแบบว่าไม่ค่อยมีคนอ้วน <laughs> ดูดิอ่ะเนี่ยก็ เนี่ยชาที่ต่อคิวยาวมากๆใน KL นะ แม่งยังไม่จบกับรส กินข้าวผัดหยางโจวกันไปแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยว กินข้าวไม่กินหวานแล้วต้องเป็นสันดานไพร่แน่นอน <laughs> ไม่เกี่ยวเลย เดี๋ยวพามากิน toast box นะครับ toast box อันนี้มีอะไรบ้างมี peanut butter มี kaya toast นะครับ แล้วก็
เนยน้ำตาล
อะไรเนยน้ำตาลใช่ไหม พร้อมกับไมโล เดี๋ยวเรามากินไมโลกันดีกว่า ดูซิว่า เป็นยังไง เฮ้ย เข้มข้นกว่าเมื่อวานว่ะ ชิมชิมชิม
อันนี้ได้หวานเข้าไปแล้วอะ
ใช่ เอ้ย ชิมเออมันเข้มข้นกว่าเมื่อวานจริงๆ
โหมาก
<laughs>
โหไม่งก
อันนี้แบบหวานเจี๊ยบเลย
ข้นมากเลย
อืม โอเคนะ
เหมือนที่สิงคโปร์
เนาะ